ท่านผู้ชมครับ วันนี้คนพุทธมณฑล เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคู่หนึ่ง ที่มาใช้ชีวิตอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งรอวันเปิดตัวมาหลายอาทิตย์ โดยขนมุ้งหรือเต็นท์มากันเอง ซึ่งก็คงไม่เป็นที่น่าแปลกใจหรือน่าสนใจอะไร ถ้าหากทั้งคู่อายุรวมกันแล้วไม่ได้เกือบสองร้อยปี เขาว่ากันว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ความฝันเราก็ยังมีชีวิต ผมผ่านถนนเส้นนี้ทุกวัน เห็นว่าห้างกำลังจะเปิด แต่แล้วความไม่ธรรมดาก็เกิดขึ้น เมื่อผมเห็นเต็นท์และคนแก่สองคนมานั่งรอวันเปิด
ก็เห็นเขามาต้องหลายอาทิตย์แล้วล่ะ
เห็นมานานแล้วครับ ประมาณได้ได้เกือบเดือนแล้วครับ
เคยเห็นเขามาคุยกับพวกเพื่อนๆนะครับ คุณยายสองคนนี้เขาดูน่ารักนิสัยดีนะครับ
โอ้โหเขาเปรี้ยวครับ เปรี้ยวมากด้วย
คุณยายทั้งสองอายุรวมกันเกือบสองร้อยปี อะไรที่ทำให้เธอทั้งคู่ต้องมาอยู่ที่นี่ อะไรที่ทำให้เธอกลับมากระชุ่มกระชวย กลับมาเป็นสาวอีกครั้ง เรามาลองคุยกับเธอกันเลยนะครับ
นะเสร็จแล้วเราชี้ โอ้สวยจังเลยเสื้อแต่ละตัว
สวัสดีครับคุณยาย
เดี๋ยวตีตายเลยเรียกยายอยู่ได้
คุณยายเปรียวกับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเรียกเป็นคุณพี่แล้วกันนะครับ มาทำอะไรกันครับตอนนี้เนี่ย
เนี่ยกำลังอัปเดตแฟชั่นน่ะ ไม่เห็นเหรอ นี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อกำลังอัปเดตแฟชั่นครับคุณผู้ชม
เออ
แล้วมาอย่างนี้เนี่ย ไม่มีลูกหลานหรือญาติพี่น้องเลยครับ
มีแต่เราชอบเที่ยว จะไปในเมืองทีนึงก็ลำบากบาก แต่ตอนนี้ได้ยินข่าวเขาจะเปิดห้างเซ็นทรัลที่พุทธมณฑลที่
ครับ อืมแถวศาลายานี่
ใช่
อ๋อพอพอได้ข่าวว่าห้างเขาจะเปิด ก็เลยมานั่งตั้งตารอทั้งสองคนนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็จะคอยคือเข้าไปคนแรกอ่ะ
จะคอยเข้าเป็นคนแรกเลย
ใช่
พอห้างเปิดปั๊บ
ใช่
คุณพี่ทั้งสองก็วิ่งเข้าไปเลย
วิ่งเข้าคนแรกเลย
เข้าคนแรกเลย
กะไปช้อปปิ้งเลยว่างั้นนะครับ
ช้อปปิ้งเลย
number one อ่ะ
ในเรื่องชุดหรือแฟชั่นที่คุณพี่ทั้งสองคนเนี่ยนะครับที่จะไปเลือกเนี่ยมาในแนวไหนในแนวแบบ เอาเปรี้ยวๆหรือว่าตามสมัยหรือว่าร่วมสมัยขนาดไหน
ตามสมัยสีสดใสหน่อยแต่ไม่โป๊เพราะตอนนี้เราอายุมากแล้ว
แล้วแล้วตอนสมัยวัยรุ่นล่ะครับ
ก็
ตอนตอนที่สมัยวัยรุ่น
ก็เปิดหน้าเปิดหลังเหมือนกัน
เปิดหน้าเปิดหลังเหมือนกัน คุณยายรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยสังเกตจากกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆนั่นเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณยายเคยบอกพวกเราไว้ว่าสิ่งที่หวงแหนและนำติดตัวอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือภาพในอดีตภาพนี้ครับ เป็นภาพที่สมัยสาวๆนะครับก็อยู่ทางเขาเรียกว่าทาง Nakhonphathom ในเขตศาลายานั่นเอง อีกภาพหนึ่งครับเป็นภาพที่คุณยายของเราบอกว่าภาคภูมิใจมากกับภาพนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนหนุ่มๆหลายคนบอกเลยนะครับว่าต้องรอคิวกันน่าดูเลย ถือว่ามีคนมาจีบเยอะมากนะครับสมัยนั้น อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณพี่ทั้งสองท่าน ไม่คิดที่จะเดินทางกลับบ้านไปเสียก่อนครับ
ความหวังเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะไอ้หนูนะ คนเราอ่ะคิดฝันสิ่งใดไว้ สิ่งนั้น มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะ มันทำให้พี่มีพลังมากเลยอ่ะ
ถ้าพี่ได้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่งพี่ก็จะมีความสุขมาก เนาะ
จ้ะ
ใครบางคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องราวที่เวอร์หรือไม่มีสาระ แต่ผมเข้าใจครับ แถวนี้นานมากแล้วที่ไม่มีห้าง จะไปทีก็ต้องเดินทางไกล บางแคหรือปิ่นเกล้า เราจะเรียกที่นี่ได้ว่าเป็นโอเอซิสเลยก็ว่าได้ ก็ไม่ผิดอะไรครับที่คุณยายทั้งสองท่านจะตื่นเต้นไปสักหน่อย เราคงทำได้เพียงให้กำลังใจและรอดูวันเปิดว่าคุณยายทั้งสองท่านจะดีใจสักเพียงไรสิบสองสิงหาคมนี้ครับ มาคอยติดตามกันครับ สำหรับรายการคนพุทธมณฑลวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ